มกราคมนี้ หลังจากที่ทางศาลอุทธรณ์ภาค สี่ นั้นพิจารณาให้รื้อคดีครับ เนื่องจาก ดี เอส ไอ พบหลักฐานใหม่ และมีผู้ให้การรับสารภาพว่าเป็นคนขับรถชนครับ ไปดูความคืบหน้ากรณีศาลอุทธรณ์ภาค สี่ อ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปีที่แล้ว ให้รื้อคดีที่นางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรอายุ ห้าสิบสี่ ปี อดีตครูโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสกลนคร เป็นผู้ต้องหาในคดีขับรถโดยประมาท จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตที่จังหวัดนครพนมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และถูกตัดสินจำคุกก่อนที่จะได้รับการพระราชทานอภัยโทษเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยการพิจารณาคดีใหม่นะครับก็จะมีขึ้นที่ศาลจังหวัดนครพนมในวันที่ สิบหก มกราคมนี้ เพื่อที่จะพิจารณาว่านางจอมทรัพย์กระทำผิดจริงหรือไม่ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเรณูนครยังใช้สำนวนเดิมในการพิจารณาต่อไป แต่ว่าทางจำเลยครับซึ่งมีทนายจากศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรมกระทรวงยุติธรรม ก็จะนำสำนวนการสอบสวนคดีนี้ของ ดี เอส ไอ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีการพบหลักฐานที่ยืนยันว่าผู้ขับรถคันที่ชนนั้นเป็นชายชาวจังหวัดมุกดาหาร โดยชายคนดังกล่าวนั้นได้ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ขับรถจริง ที่ศาลจังหวัดนครพนมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงได้นำไปสู่การรื้อคดี นอกจากนี้ ThaiPBS ครับยังได้ไปลงพื้นที่ที่โรงเรียนบ้านม่วงไข่ประชาราษฎร์สงเคราะห์ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นโรงเรียนที่นางจอมทรัพย์ทำหน้าที่เป็นครูสอน